สิบ่อ้วนจังได รีวิวค่ะนี่ เบิ่งแน่ค่ะนี่ ไส้เน้นๆ เบิ่งค่ะนี่ วอฟเฟิล ไส้เน้นๆ ค่ะนี่ อย่างแซ่บ มาเลยค่ะนี่ ใครผ่านมา โลตัสโพนทองค่ะนี่ ไส้แน่น ไส้แน่นๆ หม่องอื่นบ่หลายปานนี้ค่ะนี่ ไส้แน่นๆ ค่ะ ผ่านมา โลตัสโพนทอง อาหารเช้าค่ะนี่ ฮองท้อง <laughs> อาหารฮองท้อง สิบ่อ้วนจังได๋ สิบ่น้ำหนักขึ้นจังได๋เนาะ มาอยู่บ้านมีแต่ของแซ่บๆ เนื้อค่ะ ไส้เน้นๆ มึงเนี่ย ไส้แน่นๆ อ่ะ สิบ่น้ำหนักขึ้นจังได๋เนาะค่ะ มาอยู่บ้าน อร่อย